สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป กด subscribe หรือกดติดตามไว้เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ The Fool 1 เหรียญ Wheel of Fortune Death 3 ไม้เท้า 7 ถ้วย อัศวินถือดาบ Strength 8 ดาบ 2 เหรียญ The Sun 3 ถ้วยชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านที่อยู่อาศัย การโยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอาชีพการงานของคุณค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะ มันจะก่อให้เกิดผลดีขึ้นในชีวิตคุณ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ก็ดูมีความมั่นคงขึ้น เหมือนเป็นช่วงที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อยกระดับชีวิตของคุณให้มันดีขึ้นนะคะ ใครที่ยังไม่มีการโยกย้ายนะ ก็อาจจะได้มีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และช่วงนี้ชาวกุมภ์ก็เป็นคนที่เน้นกิจกรรมออกไปพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คือช่วงนี้เนี่ยคุณจะใช้ชีวิตค่อนข้างสนุกสนาน ไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนอะไรเลยนะคะ เป็นช่วงที่ก็อาจจะดีนะ แต่บางคนก็อาจจะแฮปปี้ลันลาดีดามากเกินไปสักหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ คุณก็ยังมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินนะ ดีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิง หรือบางคนก็ทำเกี่ยวกับงานอีเวนต์นะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ดีขึ้นมั่นคงขึ้นด้วยคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินหรือว่าเงินก้อนจากอสังหาริมทรัพย์ที่คุณถือครองอยู่ด้วย ถ้าใครมีห้องเช่านะคะ ช่วงนี้เลยคุณต้องจัดการที่จะหาผู้เช่าก็จะมีคนมาเช่าห้องของคุณ หรือแม้กระทั่งรถหรือว่าสิ่งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือของของคุณที่เป็นชิ้นใหญ่เนี่ยจะสามารถนำโชคนำลาภมาให้คุณในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องค่าใช้จ่ายนะ เหมือนคุณต้องหมุนเงินแหละ แต่ว่าคุณมีรายรับที่ค่อนข้างมาก แล้วก็เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของคุณ ก็เลยยังไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่บางคนก็อาจจะต้องหมุนค่าใช้จ่ายเนาะไปกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือการย้ายที่อยู่อาศัยของคุณ บางคนก็ออกแนวใช้เยอะ เพราะว่าคุณชอบที่จะท่องเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตมากในช่วงนี้ แล้วก็มีบางอย่างที่คุณอยากได้อยากซื้อด้วยนะ คุณก็จะต้องซื้อของเข้ามาใช้ เลือกหาหรือว่าซื้อของที่คุณอยากได้มานานแล้วเพื่อที่จะทำให้คุณแฮปปี้มากขึ้นในเรื่องของการงานนะคะในเดือนนี้เนี่ยดูดีมากเลยนะเหมือนว่าคุณน่ะจะเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นคนอื่นจะรู้จักอยากเข้ามาคุยกับคุณที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานคุณได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนหรือคนในบริษัทเป็นอย่างดีเลยคนที่ทำงานที่เป็นงานอิสระนะก็มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้โชคได้ลาภจากการแนะนำของคนอื่นนะคะหรือว่าใครที่ทำงานในบริษัทนะจะมีโอกาสได้รู้จักหรือว่าพบปะเพื่อนต่างแผนกแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะเดือนนี้เนี่ยปัญหาที่มันเคยเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่โตคุณก็สามารถจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีซะหมดนะคะเดือนนี้ก็ยังพอมีอุปสรรคปัญหาที่คุณต้องแก้ไขอยู่บางคนเนี่ยอาจจะพบว่าคุณเจอปัญหาเกี่ยวกับเอกสารหายหรือว่าของที่ส่งไปลูกค้าไม่ได้รับหรือว่าเอกสารบางอย่างที่สำคัญมันหายไปคุณหาไม่เจอซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อของตัวคุณเองหรือปัญหาที่คนส่งของทำของหายหรือเป็นปัญหาจากคนอื่นนะคะแต่ว่าก็ยังโชคดีแหละปัญหาทุกอย่างของคุณในช่วงนี้มันแก้ไขได้นะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้เลยแล้วมันก็จะแก้ไขไปได้เป็นอย่างดีแต่ว่าบางครั้งนะคะบางท่านอาจจะต้องเสียเงินเสียทองในการแก้ไขปัญหาบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะในเรื่องของความรักนะคะชาวกุมเดือนนี้ก็ยังมีความสดใสแหละแต่ว่าเหมือนกับเดือนนี้คุณต้องไฟท์หรือใช้อารมณ์ในการคุยกับคู่ของคุณนะคะคุณต้องระวังอารมณ์ให้มากเลยรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะมีอาการหงุดหงิดไม่ได้ดังใจจากคนรักของคุณเหมือนว่าคนรักของคุณจ้องที่จะหาเรื่องทะเลาะจิกกัดนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วมันก็ตามประสานะของคนรักกันเดือนนี้คุณออกจะรำคาญนิดๆด้วยซ้ำก็ทำใจให้สบายๆนะคะถือว่าเขารักเนอะเขาถึงหยอกเอิญคุณทำให้คุณอารมณ์เสียนะคะแล้วเดือนนี้เนี่ยคุณก็ค่อนข้างแข็งด้วยไม่ค่อยโอนอ่อนผ่อนตามแฟนคุณสักเท่าไหร่นะมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาระหว่างกันเล็กๆน้อยๆนะคะในเรื่องของคนโสดนะคะเดือนนี้เนี่ยเหมือนว่าคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณหลายคนเลยแต่คุณก็เหมือนยังไม่ได้เลือกจะชอบใครหรือสนใจใครเป็นพิเศษนะคะคุณกำลังให้เวลากับตัวเองในการเลือกคนที่ใช่สำหรับตัวคุณมากที่สุดนะก็ไม่เป็นไรค่ะดูแล้วช่วงนี้คุณจะออกแนวเฮฮาปาร์ตี้ลันลาอยากเจอคนเยอะๆอยากมีคนเข้ามาอยากมีคนคุยหลายๆคนนะคะซึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็จะมีคนที่คุณถูกใจที่สุดนะคะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อก็ช่วงนี้นะสามารถเป็นช่วงที่คุณพัฒนาความสัมพันธ์กับคนของคุณได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็อนาคตจะมีช่วงที่ คุณมีโอกาสที่จะมีความรักหรือว่ามีคนรักค่อนข้างแน่นอนเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์เดือนนี้ก็โอเคมากขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้ตั้งรับให้ดี วางแผนให้ดีว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป คุณจะทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 วางแผนให้เหมาะกับชีวิต แล้วก็การใช้จ่ายให้มันลงตัวกับการดำเนินชีวิตของคุณในอนาคตนะคะ ช่อง Sissie Gypsy ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่านเลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ